หัวข้อถัดไปนะคะบอกว่า ทำอย่างไรเราถึงจะแยกได้ระหว่างความอ่อนแอกับอ่อนโยน คนที่อ่อนโยน ไม่ทำให้คนอื่นเสียน้ำใจ แล้วแบบนี้ ไม่เรียกว่าเป็นคนอ่อนแอสู้คนไม่เป็นหรือ คืออย่างนี้ค่ะ ความอ่อนแอ คือความที่เราเนี่ย ช่วยตัวเราเองไม่ได้ ปกปักตัวเองไม่ได้ อะไรอะไรก็จะต้องมีคนคอยช่วยทำให้หมดเลยนะคะ แต่คนที่อ่อนโยนเนี่ยเป็นคนที่พึ่งพาตัวเองได้ ทำอะไรด้วยตัวเองได้ ไม่ไปรบกวนคนอื่น แต่ว่า อ่อนโยนคือหมายความว่าของบางอย่างที่คนเขาอาจจะ แลดูเหมือนเขาเอารัดเอาเปรียบเราหรือเขาอะไรเนี่ย ก็ไม่ไป ต่อสู้หรือไม่ไปทำให้เขารู้ว่าฉันก็มีกำลังนะ อย่าแหลมเข้ามานะ คือคล้ายๆกับว่า แผ่เมตตานะคะ ใช้ความนุ่มนวลเนี่ย และถ้าเผื่อคนคนนั้น รู้ก็จะเปลี่ยนอุปนิสัยของตัวเองเป็นคนที่ ดีขึ้น ไม่ไปมุทุลุหรือว่าไม่ไปเหมือนอย่างกับว่าเป็นเจ้าใหญ่นายโตไปข่มเหงเขาอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าคนอ่อนโยนเนี่ยพึ่งพาตัวเองได้ แล้วก็ทำอะไรด้วยตัวของตัวเอง ไม่ไปเอารัดเอาเปรียบผู้อื่น แต่คนอ่อนแอเนี่ย ไม่ใช่ว่า เรา มีสติปัญญาความรู้ความเข้าใจ แต่ว่าเราไม่ต้องการที่จะไปหักหาน้ำใจคนอื่น เราทำให้ทุกอย่างมันอยู่ในภาวะที่เป็นปกติสุข แต่ตัวเองพึ่งตัวเองไม่ได้ ทำอะไรก็จะต้องโวยวายให้คนมาช่วย ถ้าไม่มีใครช่วยเนี่ย ก็ไม่สามารถทำอะไรด้วยตัวเองได้นะคะ มันเป็นการเหมือนอย่างกับว่า เอารัดเอาเปรียบคนอื่น แล้วก็ เป็นภาระให้คนอื่น จะต้องมา ดูแล เพราะเขาเองเขาก็อาจจะมีงานการหรือว่ามีหน้าที่ของเขาเต็มที่แล้ว แต่เราก็ไปโวยวายว่า โอ้ยเราทำไม่ได้ เราช่วยตัวเองไม่ได้ เราเดือดร้อนอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้น ซึ่งไปอยู่ที่ตรงไหนเนี่ยค่ะ ก็ทำให้คนเขา เกิดเป็น ความเดือดร้อนกับเขาอะ เพราะเขาอาจจะมีงานประจำของเขา ซึ่งเขาจะต้องทำให้เสร็จอยู่แล้ว เราก็ไปโวยวาย ทำให้เขาต้อง แบ่งปันเวลาที่จำกัดของเขานั้นมาช่วยเรา เพราะว่า เหมือนอย่างกับว่าไม่ได้ ถ้าเกิดเราไม่ได้มีใครมาช่วยให้เราทำตรงนี้ได้ เราอาจจะบาดเจ็บหรือเราอาจจะเป็นอะไร คือเป็นภาระนะคะ แล้วก็ไม่มีความเกรงอกเกรงใจคน แต่คนอ่อนโยนเนี่ยเป็นคนที่เกรงอกเกรงใจคน แล้วก็ ไปที่ไหนก็ไม่ทำตัวให้เป็นภาระหรือให้ไปเดือดร้อนกับคนอื่นคือทุกอย่างเนี่ย จัดการกับตัวเองได้แล้วก็ จัดการกับคนอื่นในสถานะที่ ไม่ คล้ายๆกับว่าไม่กลางไม่คิดว่าเอ๊ะฉันก็ใหญ่แล้วทำไมเธอถึงมาทำอย่างนี้กับฉันคือจะนุ่มนวลจะคล้ายๆกับว่าอะไรที่สามารถที่จะทำให้มัน กลมกลืนกันไปได้ก็ทำทั้งนั้นนะคะแล้วก็หนักเอาเบาสู้ เพราะฉะนั้นสองอย่างเนี่ยต่างกันมากค่ะ แต่ถ้าเราดูไม่ดีเนี่ยเราก็เลยจะไปคิดว่าอ้าวเขาอ่อนแอเขาถึงไม่กล้าที่จะเถียงกับคนหรืออะไรเขามองไม่เห็นเหตุผลว่าจะเถียงไปทำไมถ้าเผื่อเป็นสิ่งที่เป็นความรู้ที่อีกฝ่ายหนึ่งยังไม่รู้เขาจะสอนเขาจะบอกแต่เขาจะใช้วาจาที่มันรื่นหูหรืออะไรโดยที่ไม่ไปทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยรู้สึกเหมือนอย่างกับว่า ถูก ข่มถูกอะไร จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่ง รู้สึกมันเป็นมิตรภาพมันเป็นอย่างนั้นนะคะแต่เขาจะเตือนเขาจะบอกเขาจะป้องกันไม่ให้เราทำสิ่งที่ผิดหรืออะไรแต่คนอ่อนแอเนี่ยไม่ใช่อย่างนั้นคือไม่ได้มีสติปัญญาเลยแต่เพียงแค่ว่าตัวเองช่วยตัวเองไม่ได้แล้วก็คิดเอาว่าทุกคนทุกคนทุกคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยจะต้องเอื้อเฟื้อจะต้องทำให้เขาถ้าไม่ทำให้เขานี่ก็อาจจะ กรีดกราดโวยวายกล่าวโทษว่าโอ้ยเนี่ยแย่แล้วอะไรต่ออะไรไม่มีน้ำใจนะคะมันต่างกันค่ะ ถ้าเราดูไม่ดีเนี่ยเราก็เลยจะไปเข้าใจว่าคนที่อ่อนโยนเนี่ยคือคนที่ไม่มีสมรรถภาพแต่จริงๆเขามีแต่เขาไม่ต้องการที่จะใช้วิธี รุนแรงอย่างนั้นเขาถือว่าไปที่ตรงไหนเหมือนที่เราเคยเปรียบเทียบอะค่ะว่าอย่างนกเนี่ย มันอยู่ที่ไหนเนี่ยมันไม่เคย อย่างมันเกาะอยู่บนต้นไม้เนี่ยมันก็ไม่เคยทำให้ต้นไม้หักหรือเป็นอะไรแล้วพอมันจากไปมันก็ไม่ทิ้งอะไรที่ทำให้ต้นไม้เสียหายคืออยู่อย่างบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นนะคะจะอยู่หรือจะไปเนี่ยตรงนั้นมันก็ยังเป็นปกติเหมือนเดิมไม่ได้เสียหายไปแต่คนอ่อนแออยู่ตรงไหนเนี่ยตรงนั้นแตกหักหรือว่า เสื่อมโทรมหรือว่าแย่ไปเลยเพราะว่าความที่ตัวเองช่วยตัวเองไม่ได้แล้วก็เลยทำให้ไอ้ตรงที่ที่ตัวไปอยู่เนี่ยมันต้องชำรุดทรุดโทรมหรือว่าเสียหายไป ค่ะแต่คนอ่อนโยนเนี่ยก็จะแบบนกอะไปแล้วเนี่ยก็ไม่เหลือร่องรอยหรืออะไรว่าตรงนี้ตัวได้เคยมาอยู่มาใช้ทำให้มันสกปรกหรือมันช้ำชอกนะคะ